วัดพระธาตุหริภุญชัยวรมหาวิหาร เป็นปูชนียสถานสำคัญในภาคเหนือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่คู่เมืองลำพูนมาอย่างยาวนาน ตั้งแต่อดีตนับเวลามากกว่าพันปี ตั้งอยู่ใจกลางเมืองลำพูน ห่างจากศาลากลางจังหวัดประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร มีถนนล้อมรอบสี่ด้าน คือถนนอัฏฐารสทางทิศเหนือถนนชัยมงคลทางทิศใต้ ถนนรอบเมืองทางทิศตะวันออก นอกจากนั้นยังเป็นองค์พระธาตุประจำปีเกิดของคนเกิดปีระกา พระบรมธาตุหริภุญชัย ภายในบรรจุพระเกศบรมธาตุบรรจุในโกศทองคำ ประดิษฐานในพระเจดีย์ประกอบด้วยฐานปัดแบบฐานบัวลูกแก้ว ย่อเกตต่อจากฐานบัวลูกแก้วเป็นฐานเขียงกลมสามชั้น ตั้งรับองค์ระฆังกลม บัลลังก์ย่อเหลี่ยมสูง ยี่สิบห้า วาสองศอก ฐานกว้าง สิบสอง วาสองศอกหนึ่งคืบ มีสัตติบัญชร หมายถึงรั้วเหล็กและทองเหลืองสองชั้น สำเภาทองประดิษฐานอยู่ประจำรั้วชั้นนอกทั้งทิศเหนือและทิศใต้ มีซุ้มกุมภัณฑ์และฉัตรประจำสี่มุม และหอคอยประจำทุกด้านรวมสี่หอบรรจุพระพุทธรูปนั่งทุกหอ นอกจากนี้ยังมีโคมประทีปและแท่นบูชาก่อประจำไว้เพื่อเป็นที่สักการะบูชาของพุทธศาสนิกชนทั่วไป วัดพระธาตุหริภุญชัย วรมหาวิหาร เดิมทีเป็นพระราชวังของพระเจ้าอาทิตยราชกษัตริย์ผู้ครองนครหริภุญชัยองค์ที่สามสิบสามต่อจากพระนางจามเทวีปฐมบรมกษัตริย์ของเมืองหริภุญชัย บริเวณกำแพงพระราชวังของพระเจ้าอาทิตยราชได้แบ่งออกเป็นสองชั้น คือชั้นนอกและชั้นใน ในการต่อมาภายหลังพระเจ้าอาทิตยราชได้ถวายราชวังของพระองค์ให้เป็นสังฆารามไว้กับทางพระพุทธศาสนา เมื่อถวายเป็นสังฆารามแล้วได้รื้อกำแพงชั้นนอกออกแล้วปั้นสิงห์คู่หนึ่งไว้ที่ซุ้มประตูด้านทิศตะวันออกเป็นสิงห์ขนาดใหญ่ประดับเครื่องทรงยืนอ้าปากประดิษฐานไว้แทนตามคติโบราณทางเหนือซึ่งนิยมสร้างสิงห์เฝ้าวัดวัดพระธาตุหริภุญชัยจึงมีกำแพงสองชั้นตามรูปลักษณ์ของพระราชวังเดิมของพระเจ้าอาทิตยราชคือรอบบริเวณวัดชั้นนอกชั้นหนึ่งและก่อกำแพงเป็นศาลาบาทรอบองค์พระธาตุหริภุญชัยเป็นกำแพงชั้นในอีกชั้นหนึ่งวัดพระธาตุหริภุญชัยวรมหาวิหารตั้งอยู่ใจกลางเมืองลำพูนมีถนนล้อมรอบสี่ทิศ สร้างขึ้นเมื่อพุทธศักราช หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบเอ็ด มีสิ่งที่น่าสนใจคือซุ้มประตู ซึ่งก่อนที่จะเข้าไปในบริเวณวัดต้องผ่านซุ้มประตูก่ออิฐถือปูนประดับลวดลายวิจิตรพิสดารเป็นฝีมือโบราณสมัยศรีวิชัยประกอบด้วยซุ้มยอดเป็นชั้นๆเบื้องหน้าซุ้มประตูมีสิงห์ใหญ่คู่หนึ่งยืนเป็นสง่าบนแท่นสูงประมาณหนึ่งเมตรสิงห์คู่นี้ปั้นขึ้นในสมัยพระเจ้าอาทิตยราชเมื่อทรงถวายวังให้เป็นสังฆาราม วัดพระธาตุหริภุญชัยวรมหาวิหาร วัดพระธาตุหริภุญชัยในอดีตนิยมเรียกวัดเจดีย์หลวงเป็นพระอารามหลวงชั้นเอกชนิดวรมหาวิหารตั้งอยู่ใจกลางเมืองลำพูนมีเนื้อที่ทั้งหมดประมาณยี่สิบแปดไร่สามงานยี่สิบหกตารางวาวัดพระธาตุหริภุญชัยได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานของชาติเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด ตำนานมูลศาสนาและตำนานพระธาตุเจ้าหริภุญชัยกล่าวว่าครั้นพุทธกาลพระพุทธเจ้าได้เสด็จมาบิณฑบาตในหมู่บ้านของเหล่าเมงขบุตรแล้วเสด็จเลียบลำน้ำแม่ระมิง หมายถึงแม่น้ำปิง พวกเมงตามเสด็จมาถึงที่สถานที่หนึ่งทางทิศตะวันตกของแม่น้ำพระพุทธเจ้าปรารถนาจะนั่งก็มีแท่นหินก้อนหนึ่งผุดขึ้นมาจากพื้นดินพระพุทธเจ้าจึงทรงวางบาตรและประทับเหนือแท่นหินนั้น ชมพูนาคราชและพญากาเผือกออกมาอุปัฏฐากพระองค์ ลั่วผู้หนึ่งได้ถวายหมากสมอ เมื่อพระพุทธเจ้าฉันเสร็จได้ซัดเมล็ดสมอลงเหนือพื้นดิน เมล็ดสมอหมุนเวียนสามรอบแล้วจึงได้ฝังพระเกศาแล้วเอาผลสมอทับไว้มีพุทธพยากรณ์ว่าในภายภาคหน้าเมื่อพระเจ้าอาทิตยราชเสวยราชสถานที่นี้จะเป็นที่ตั้งของมหานครใหญ่ชื่อหริภุญชัยเพราะพระพุทธเจ้าได้มาฉันหมากสมอที่นี้ที่พระพุทธเจ้านั่งจะเป็นที่ตั้งของเจดีย์ที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุมีธาตุกระดูกพระเศียร ธาตุกระดูกอก ธาตุกระดูกนิ้วและธาตุย่อยรวมหนึ่งบาทเต็มณมหานครแห่งนี้เมื่อพระพุทธเจ้าเสด็จกลับไปแล้วพญากาเผือกเมื่อได้ยินพุทธพยากรณ์ก็จำได้สิ้นเมื่อบินกลับถึงป่าหิมพานต์จึงเรียกกาดำผู้เป็นหลานมาเล่าพุทธพยากรณ์พร้อมให้กาดำอยู่เฝ้ารักษาสถานที่เหล่าเทวดาอสูรฤาษีพากันมาบูชาแท่นหินนั้นเป็นนิจตำนานพระธาตุเจ้าหริภุญชัยว่าแท่นหินนั้นจมลงไปในดินตามเดิมภายหลังพระยาศรีธรรมาโศกราชได้นำพระธาตุใส่ในกระบอกไม้รวกแล้วใส่ในโกศแก้วลูกใหญ่สามกำ บรรจุใต้ที่พระพุทธเจ้าประทับนั่งฉันหมากสมอ วิหารหลวงเมื่อผ่านซุ้มประตูเข้าไปแล้วจะเห็นวิหารหลังใหญ่เรียกว่าวิหารหลวงเป็นวิหารหลังใหญ่มีพระระเบียงรอบด้านและมีมุกออกทั้งด้านหน้าและด้านหลังเป็นวิหารที่สร้างขึ้นใหม่แทนวิหารหลังเก่าซึ่งถูกพายุพัดพังทลายไปเมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบหก ข้อมูลจากจังหวัดลำพูนและวิกิพีเดียสารานุกรมเสรี
วิทังพุทโธรัตนาพุทธสัมมานาทิตาสัมมาสุติภวันตุเตยังกิจจิรัตนังโลเกวิจติวิวิทังพุทโธรัตนังนัมมัสสมานาทิตาสัมมาสุติภวันตุเตยังกิจจิรัตนังโลเกวิจติวิวิทังพุทโธรัตนังสังฆสัมมานาทิตาสัมมาสุติภวันตุ เต สิริทิติมติเตโชจยสิริมหิติมหาคุณปริมิตาปุญญาธิการสัสสะพันตรายนิวารณาสัมมัตตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะตวัติงสัมมหาปุริสรัตนานุภาเวนะสิตยานุปยัญชนะนุภาเวนะทุตตระสัตมปานุภาเวนะจัปปะ รังสียานุภาเวนะเกตุมาลานุภาเวนะทัสสะปารามิตานุภาเวนะทัสสะอุปปารามิตานุภาเวนะทัสสะปรมัตถปารามิตานุภาเวนะศีลสมาธิปัญญานุภาเวนะพุทธานุภาเวนะธัมมานุภาเวนะสังฆานุภาเวนะเตชานุภาเวนะอิทธานุภาเวนะพลานุภาเวนะยายธรรมานุภาเวนะจตุราสิติสหัสสะธรรมขันธานุภาเวนะนวโลกุตตระธรรมานุภาเวนะอัฏฐังคิกามคานุภาเวนะอัตตสมาปฏิญานุภาเวนะจาราปิญญานุภาเวนะจตุสัจจญาณานุภาเวนะทัสสะบาลญาณานุภาเวนะสัพพัญญุตญาณานุภาเวนะเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขานุภาเวนะสัพพะปริตานุภาเวนะรัตนตยสรณานุภาเวนะปฏิคัมมโนทัสสะปะมะโหระตัง ติเตยัสสะโรกยปรมาลาสันโตติปรมาดานังวิสัสสะปรมายตินิพพานัง สุขานิตจตาเทวจตาธรรมจตามหาพรหมจตาอิสิจตามหาอิสิจตามุนิจตามหามุนิจตาปุริสจตามหาปุริสจตา